ครับ สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาสอนวิธีการสมัครตัว PC game pass นะครับ คุณจะเห็นนะ เนี่ย ตัวนี้ Game Pass นะครับ ในเครื่อง พี ซี นะครับสำหรับท่านใดนะครับที่ใช้ตัว Windows สิบ อยู่นะครับ และก็มีความนะครับ <laughs> มีความสนใจกับการชอบเล่นเกมนะครับ ชอบเล่นเกมแต่อาจจะไม่สะดวกในการซื้อหาเกมนะครับ คุณสามารถเช่าเล่นได้นะครับ ในอัตราที่เดือนถูกมากนะ ผมจริงๆผมเพิ่งทราบเหมือนกัน ผมนึกว่ามันมีแต่ใน Xbox Game Pass นะครับ พอดีเมื่อวานปกติผมเป็นคนยังไม่ค่อยเปิดไอตัว Microsoft Store เลย เมื่อวานไม่รู้นึกยังไงนะ เปิดดูนะครับ เปิดดู เสร็จผมก็ลองเปิดดูเนี่ย เปิดดูเสร็จแล้วก็มาที่เกมนะครับ มาที่เกมผม เอ๊ะ มันมี Game Pass ด้วย Game Pass นึกว่ามันมีแต่ในเครื่อง Xbox นะ ผมยอมรับเลยว่าผมไม่ทราบจริงๆนะว่า ว่าในเครื่อง พี ซี ก็มีให้เช่าเล่นนะครับ อัตราถูกมากนะครับ ผมเสียไปเมื่อวานนี้ 29 บาทต่อเดือนเอง คือหมายถึงว่าเสียครั้งแรกอ่ะ 29 บาท เดือนถัดไปนะครับ ที่เขาจะหักเรา เก้าสิบเก้า บาท แต่ผมดูนะ มันคุ้มมาก คุ้มเพราะอะไรนะ เดี๋ยวผมจะให้ดูนะครับ เกมเป็นเกือบร้อยนะครับ หรือว่าร้อยกว่าเกมอะนะครับ เกมดังๆทั้งนั้นน่ะนะครับ ที่เอามาลง Game Pass นะครับ คือบางบางท่านเนี่ยอาจจะอันเนี้ยเนี่ยดูดูอันนี้นะครับ อันนี้ Game Pass ทั้งนั้นนะครับ ดู State State of State of Decay ทู นะครับ อันนี้ผมมีในเครื่องอยู่แล้วนะครับ เกมดีมาก Back four Blood นะครับ Dead by Daylight โอ้โห นี่คุ้มนะครับ บางท่านอาจจะนึกอยากจะซื้ออยู่นะครับ อยากจะซื้อเกม อยากจะซื้อเกมแต่ว่ายังตัดสินใจไม่ได้ กลัวว่าซื้อมาแล้วจะไม่ถูกใจนะ บางเกมแพงมากนะครับ คุณสามารถมาเช่าเล่นก่อนได้นะครับ เช่าเล่นก่อนดูว่าชอบก็ค่อย ค่อยไปซื้อใน Steam หรือว่าจะซื้อในตัว Microsoft Store เขาก็ได้นะครับ เนี่ยดูเนี่ย Game Pass เนี่ย Sniper Elite ห้า นะครับ แล้วก็ที่สำคัญเลยที่ผมสมัครเพราะอะไรเพราะเกมนี้เลยครับ เนี่ยกาวเนี่ยกาวเด็ดเนี่ยนะครับ สนุกมากนะ เป็นเกมแบบผู้ใหญ่เล่นได้เด็กเล่นดีนะครับ เด็กเล่นได้ผู้ใหญ่เล่นดีนะเกมนี้นะครับ ก็มีใน Game Pass เหมือนกันนะครับนี่ผมติดตั้งไว้เรียบร้อย ถ้าซื้อนะ พันสอง พันสาม ใน Steam ประมาณ พันสองร้อย กว่าบาทนะครับ ถ้าในตัวนี้ พันสามร้อยสี่สิบ นะครับ แต่ถ้าเรามี Game Pass นะ คุณไม่จำเป็นเลยต้อง ต้องไปซื้อนะครับ คุณอาจจะเช่าเล่นก่อนอย่างนี้ เสร็จถูกใจค่อยซื้อก็ได้นะครับ แล้วก็ที่เขาดีอย่างนะ เขาจะมาพร้อม ดี แอล ซี นะครับ เกือบหมด อย่างผมสมัคร Back four Blood ไว้นะตัวนี้นะครับ เขาก็ให้ ดี แอล ซี มานะครับ ดี แอล ซี เนี่ยอยู่แถวข้างล่างเนี่ยนะครับ อยู่ใน Game Pass นะเกือบหมดเลย ดี แอล ซี นี่นะครับ มันดีตรงเนี้ย คราวนี้นะครับ วิธีการสมัครนะครับ วิธีการสมัคร วิธีการสมัครผมจะปิดก่อน วิธีการสมัครนะครับ ให้คุณเปิดตัว Microsoft Store ขึ้นมานะครับ ต้องขอโทษทีนะ ตอนที่ผมสมัครผมก็ผมก็ไม่ได้อัดเป็นคลิปวิดีโอไว้นะครับ แต่ผมจะแนะให้คุณดูนะครับ ผมคิดว่าคุณต้องทำได้นะครับ พอเปิดขึ้นมาเสร็จนะให้คุณมาคลิกที่เกมนะครับ เกมเสร็จคุณจะเห็นหน้าอย่างนี้นะครับ ให้คุณมาจิ้มนะ จิ้มไอ้ตัวที่ว่าเกมที่ว่าคุณสนใจนะ ที่มันมีคำว่า Game Pass เนี่ย หรือว่าจะ See All ก่อนก็ได้นะครับ คุณสมมุติคุณสนใจเกมนี้ Back four Blood นะครับ คุณก็จิ้มอย่างนี้เข้าไปที่เกมนะครับ อันนี้ผมสมัครไว้แล้วนะครับ คราวนี้คุณยังไม่ได้สมัคร Game Pass ใช่ไหมครับ มันจะมีตัวเลือกอยู่ อยู่แถวๆตรงนี้ให้คุณคลิกเข้าไป พอคลิกเข้าไปเสร็จนะครับ มันจะเป็นหน้าต่างสี่เหลี่ยมนะครับ เล็กๆนะครับ ให้เรากรอกตัวหมายเลขบัตรเดบิตนะครับ หมายเลขบัตรเดบิต แล้วก็ชื่อนามสกุลนะครับ หมายเลขบัตรเดบิต แล้วก็รหัส ไอ ซี ซี วี นะครับ สามหลัก แล้วก็วัน วันแล้วก็ปีที่หมดอายุ แล้วก็คลิกที่คำว่าเหมือนกับว่ามันจะหักเงินเราตกลงนะครับ ตกลงเสร็จมันจะหักเงินเรา ครั้งแรกนะครับ ถ้าคุณไม่เคยสมัครเลย ยี่สิบเก้า บาทนะครับ ผมเสียไป ยี่สิบเก้า เอง เดี๋ยวผมจะให้ดูตัวนี้ นี่ ตัวนี้ ยี่สิบเก้า บาทเองนะครับ pc game pass ยี่สิบเก้า บาทนะครับ ผมใช้บัตรไอตัว วีซ่านะครับ เสร็จแล้วก็เดือนถัดไปนะครับ เดือนถัดไป เก้าสิบเก้า บาทนะครับ เขาจะหักโดยอัตโนมัตินะครับ ถ้าคุณไม่พอใจก็สามารถยกเลิกได้นะครับ เดี๋ยววิธีการยกเลิก เดี๋ยวผมจะมาทำให้ดูวันหลังนะครับ เนี่ยก็เป็นวิธีการนะครับ เข้ามาสมัครตัว pc game pass นะครับ ในตัว Microsoft Store นะครับ เดือนละ ยี่สิบเก้า บาท หรือ เก้าสิบเก้า บาท คุ้มจัดๆเลยนะครับ ผมโหลดมา สอง สาม เกม สี่ เกมนะครับ แต่ว่ามันไอคอนอ่ะมันจะไม่มาอยู่ที่หน้าจอเนี่ยนะครับ ไอคอนจะไม่มาอยู่ที่หน้าจอเนี่ย มันจะอยู่ที่ตัวนี้ แถวๆตัวนี้นะครับ ให้คุณมาเลือกดู ถ้าโหลดเสร็จนะครับ ให้คุณมาไว้ที่ตัว สามารถเอามาไว้ที่แถบตัว Start ได้นะครับ แต่นี่มันยังโหลดไม่เสร็จนะครับ ผมโหลดตัว Alien Firestorm แล้วก็ตัว Just Cause สี่ ไว้นะครับ ถ้าคุณโหลดเสร็จเรียบร้อยแล้ว คุณสามารถคลิกที่ตัวนี้ เอาไปยังยังก่อน โทษที โทษที คุณสามารถมาคลิกที่ตัวนี้ คลิกที่ตัวนี้ คลิกขวา แล้วก็มอนะครับ คุณสามารถเอามาไว้ที่ตัวแถบ Start อย่างนี้ได้นะครับ มันจะแสดงเป็นไอคอนให้นะครับ แต่วิธีเอาไอคอนขึ้นมาที่หน้าจอนี้ผมยังยังหาวิธีไม่ได้นะครับ แล้วก็ ถ้าจะลบก็คือลบก็คุณก็คลิกขวาอย่างเงี้ย แล้วก็ตัวนี้นะครับ คุณอยากจะลบเกมออก แล้วก็โหลดใหม่ก็ได้นะครับ เพราะว่า เราซื้อ game pass ไปแล้วนี่ เราสามารถลบโหลดได้กี่ครั้งก็ได้นะครับ แล้วก็บางท่านอาจจะสงสัยนะว่ามันติดตั้งมันจะไปอยู่ที่ตรงไหนนะครับ ระหว่างที่เราติดติดตั้งนะครับ ติดตั้งเกมเนี่ย เขาจะมีให้เราเลือกนะครับ กรณีไดที่เราจะติดตั้งอ่ะพื้นที่มันไม่เพียงพอ เขาจะมีตัวเลือกนะครับ ให้เราเลือกได้นะครับว่า เราจะไว้ที่ไดไหนนะครับ ที่วิที่ว่ามีพื้นที่ว่าง ที่เพียงพอกับการเก็บตัวไฟล์เกมนะครับ เขาจะเขาจะมีตัวเลือกเลยนะครับ มาอยู่ คราวนี้คุณก็ค่อยมาหาก็ได้ มันก็จะอยู่แถวๆตัวไดที่คุณเลือกตัวเกมมาลงนะครับ เนี่ยก็เป็นวิธีการง่ายๆนะครับสำหรับวิธีการ เข้าไปสมัครตัว PC Game Pass นะครับ ในตัว Windows สิบ นะครับ ผ่านตัว Microsoft Store ไม่ยากเลยนะครับ เสียโอ้โหเดือนละ เก้าสิบเก้า บาทนี่อย่างคุ้มเลยนะครับ ถ้าเล่นแล้วถูกใจก็ค่อยไปซื้อขาดเลยอีกทีก็ได้ ถ้าไม่ถูกใจกะเล่นไปเรื่อยๆก็เช่าเล่นไปเรื่อยๆนะครับ สิบ เดือน เก้าร้อยเก้าสิบ เองบางบางเกมนี้ บางเกมนี่ยัง เก้าร้อยเก้าสิบ นี่ ยังซื้อไม่ได้เลยนะครับ เอา สิบ เดือน เก้าร้อยเก้าสิบ สิบสอง เดือนก็ตีสักพัน ไม่เกิน พันสองร้อย นะครับ คุณลงทุนนี่ คุณสามารถเล่นเกมได้ดูนี่ เกมทั้งหมดนะครับ PC Game Pass ดูเยอะแยะเต็มไปหมดนะครับ ครับ ยังไงถ้าคลิปนี้ถ้าดีถ้าเป็นประโยชน์ก็รบกวนฝาก กดไลค์กดแชร์กดติดตามกันนะครับสำหรับวันนี้แค่นี้ก่อนนะครับครับ สวัสดีครับ